นกยักษ์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์
บรมเบโร นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
ข้างหลัง
พีโนซี
ดิโนซูซีฟา
สวัสดีค่ะครูคเนศ
พีสวัสดีครับ
ปันปัน
ครูคเนศ
ปันตัวปันปันตัวเนี้ย
อันนี้ไดโนเสาร์พันธุ์ อีแก่
โอ้โห
อันนี้เจอในหนังบ่อย
หนูอย่าไปดึงอย่างนั้นลูกอย่าไปดึง
ไหนตัวไหน
นี
ตัวนี้เจอ่ในหนังบ่อยมากเหรอเฮ้ยไม่ใช่
เรามาดูโซนไดโนเสาร์ อันนี้เด็กหญิงอะไรคะลูก
นกเลยนะ
ตั้งแต่เจอใน
เด็กหญิงปันดาลี
ออสโซแรปเตอร์
ปันดาลีมาดูไดโนเสาร์
นี่แรปเตอร์
เราจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ดูนะคะ ดู ข้างหลังนู่น บรรยากาศโดยรอบ
โอ้โห ต้
โอ้
นตะบองเพชรเขาสวยมากเลย
นี่
เนี่ย
เราค่อยๆถ่ายนะคะดู
ต้นตะบองเพชรเขาสวยมากเลย
ข้างหลังนู่น
เห็นไหมต้นตะบองเพชรเขาสวยมากเลย เนี่ยตะบองเพชรเขาเนี่ยสวยมาก เนี่ยตะบองเพชรเนี่ยสวยมากเลยครับมีแต่ตัว หัวใหญ่ๆเลยไม่รู้เขาเพาะมาได้ยังไงสวยมากเยอะแยะไปหมดเลยต้นตะบองเพชร